เดี๋ยวเราจะตัดดูนะคะว่าหน้าตาเขาออกมาอย่างไงนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาจะออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะทานคู่กับผักสลัดนะคะ
สวัสดีค่ะ Pim & Pun สไตล์สบายสบายนะคะ วันนี้เรามาทำอาหารอร่อยอร่อยทานกันอีกนะคะ
เค้กไข่มันฝรั่งนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าหน้าตาเขาจะออกมายังไง วันนี้เราจะมีเนื้อบดใส่ไปด้วยนะคะ ก็จะมีชีสค่ะ ชีสหอมใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับ แล้วก็จะมีน้ำมันเนยไว้ผัดกระเทียมกับเนื้อให้หอมๆนะคะ แล้วส่วนนี้เครื่องปรุงของเราก็จะมีอันนี้จะเป็นพริกไทยหยาบนะคะ พริกไทยป่นหยาบๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกไทยป่น พริกไทยขาวป่นนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีเกลือค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ เครื่องปรุงต่างๆของเราก็จะมีอยู่ ก็นี้จะเป็นซุปเนื้อนะคะ ซุป เอ่อ ซุปเนื้อเป็นก้อน ก้อน ก้อนซุปนะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ว่าเราจะใช้ซุปเนื้อ ซุปก้อนเนื้อนี่เขาก็จะโอเคค่ะ มีทุกรสชาติอยู่ในนี้แล้วนะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีอยู่ที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ เครื่องปรุงปริมาณเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวจะเขียนไปใต้ลิงก์นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นมันฝรั่งกันเลยนะคะ ดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าเราจะทำกันแบบไหนยังไงถึงออกมาเป็นเค้กไข่มันฝรั่งนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมาหั่นมันฝรั่งกันให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ หั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นเล็กๆเลย แล้วเราจะหั่นเสร็จแล้วเราจะไปผัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้เจ้ามันฝรั่งเล็กๆพวกนี้นะคะไปล้างน้ำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมันฝรั่งมาล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างเอาแป้งเขาออกนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ให้น้ำหยดนะคะ ให้น้ำเขาหยดให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผัด เทใส่ตะกร้าพักไว้ค่ะให้น้ำเขาสะเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปผัดกันนะคะ ผัดให้มันฝรั่งเขาสุก น้ำมันเนยลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันเนยนะคะ นี่เราใส่น้ำมันเนยลงไปแล้วนะคะ น้ำมันเนยนิดหน่อยค่ะ ผัด ให้เขามีความหอมนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมตามลงไปค่ะ แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ เมื่อกระเทียมเรามีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะผัด เอ่อ หอมตามด้วยหอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ผัดหอมใหญ่เข้าไป ผัดหอมใหญ่ให้หอมค่ะ ตอนนี้กลิ่นกระเทียมของเราก็หอม ชื่นใจกระเทียมกลิ่นกระเทียม แล้วก็ เสร็จแล้วเราผัดให้หอมเขามีสีใสๆขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้สุกนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อบดของเราลงไปผัดเพิ่มลง เนื้อบดลงเลยค่ะ ผัดเลยนะคะ เราจะผัดเนื้อบดให้เขาใกล้ๆสุกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันนะคะ เมื่อเนื้อบดของเราใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการปรุงเครื่องนะคะ ก็พริกไทยป่นค่ะ พริกไทยขาวป่นนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงเลยนะคะ เกลือ แล้วก็จะมีพริกไทยหยาบค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะใส่ประมาณ ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นซุปเนื้อก้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนทุกอย่างรวมกันค่ะ คนทุกอย่าง ให้เข้ากันค่ะ เราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันจนสุกนะคะ แล้วเราก็จะ ปิดไฟพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปผัดมันฝรั่งกันค่ะ อันนี้เราจะผัดมันฝรั่งกันนะคะ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทมันฝรั่งลงเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผัด เราจะผัดมันฝรั่งให้เขานิ่มนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปทำเป็นเค้กไข่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะพักเอาไว้นะคะ เนื้อบดของเรา พอเราทำคั่วก็สุก ผัดก็สุกแล้วเราก็จะ พักเขาทิ้งไว้ เราก็มาผัดมันฝรั่งต่อนะคะ เสร็จแล้วพอเราผัดมันฝรั่งเสร็จแล้ว เราก็จะได้ ไปทำ เค้กไข่กระทะของเรานะคะ หลังจากที่เราได้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราก็ทำเราจะมาทำการเอ่อ เอามันฝรั่งแล้วก็ เนื้อบด ที่ที่เราคั่วสุกนี้นะคะ เราก็จะมาเอาเนื้อเนื้อบดแล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็จะมีไข่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมีชีสนะคะ เราก็จะทำการ ตีไข่ค่ะ ตีไข่ให้ไข่เขา แตกผสมเข้ากันดีนะคะ ระหว่างไข่ ไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เทไข่ลงไปคลุกเคล้ากับ มันฝรั่งเลยนะคะ เทหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คน เสร็จแล้วก็คนรวมกันค่ะ คนมันฝรั่งกับไข่รวมกันนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำมันนะคะ เอ่อทาลงไปบนกระทะของเราค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำมันลงไป บนกระทะนะคะเนี่ยค่ะ ทาน้ำมันให้ทั่ว ให้ทั่วกระทะนะคะ เพื่อที่ว่าไข่กับ มันฝรั่งเราจะได้ไม่ต้องติดกระทะนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราพอเราทาเขาทั่วแล้วนะคะ เราก็จะนำ เอ่อมันฝรั่งกับไข่ส่วนหนึ่งลงไปก่อนค่ะ ลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ย เสร็จแล้วเราก็จะ พอเราเทไข่กับมันฝรั่งที่เราผสมกันไว้นะคะ ลงไปในกระทะแล้วนะคะ เราก็จะเกลี่ย ให้เขาทั่วก้นกระทะนะคะ ทั่ว เกลี่ยไปให้ทั่วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปอีกหน่อยนึงก็ได้ จะดูบางๆ นี่ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วกระทะนะคะ กดๆด้วยนะคะ ตักเนื้อบดลงไป ชั้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะโรยเนื้อบดลงไปก่อนชั้นหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งก่อนนะคะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ เกลี่ยเนื้อบดลงไปให้ทั่ว กดกดลงไปเลยนะคะ เครื่องปรุงนี่อยู่ เครื่องปรุงต่างๆนี่เราใส่ปรุงไปใน เนื้อบดแล้วนะคะ ส่วนมันฝรั่งเราก็โรยเกลือลงไปนิดหน่อยแล้ว ก็คือตอนนี้รสชาติเครื่องปรุงของเราก็ โอเคแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยชีสลงไปค่ะ โรยชีสไปชั้นหนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยชีส ลงไปค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะโรยชีสลงไป ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะอันนี้ก็เอา ตามความชอบของเราเลยนะคะสำหรับชีสนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราโรยชีสแล้วนะคะชั้นหนึ่งเราก็จะโรยเนื้อลงไปอีกค่ะ โรยเนื้อไปบนชีสนะคะเนื้อส่วนที่เหลือของเราเนื้อบดส่วนที่เหลือของเรานะคะเราก็จะโรยลงไปบนชีสอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ชีสลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ใส่ชีสบนเนื้อบดอีกชั้นหนึ่งก็ โรยตามความชอบเลยนะคะชีสนะคะชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะ นี่ค่ะก็จะโรยประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ โรยให้ทั่วเนื้อบดนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ ชีสก็ประมาณถ้วยหนึ่งค่ะอันนี้มันจะ เอ่อร้อย อันนี้สองร้อยกรัมนะคะ นี่ค่ะพอเราโรยชีสไปบนเนื้อ อีกชั้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมันฝรั่งที่เหลือเนี่ยค่ะ ลงไปใส่ ชั้นสุดท้ายนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ ใส่มันฝรั่งไปแล้วนะคะเราก็เกลี่ยให้เขาทั่วค่ะเกลี่ยให้เต็มหน้ากระทะเลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วหน้ากระทะเลยนะคะ นี่ค่ะเกลี่ยลงไปค่ะ กดๆหน่อยก็ได้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จขั้นตอนการนำส่วนประกอบทุกอย่างลงไปในกระทะแล้วนะคะ เราก็จะทำการ เอากระทะที่เรา ปรุงสำเร็จแล้วเนี่ยทำสำเร็จทุกอย่างแล้วเนี่ยค่ะ ไปตั้งไฟเลยนะคะ เอาขึ้นเตาเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเปิดไฟกลางนะคะ ก็จะปิดฝานะคะทำการก็คือให้ ไข่เขาสุกประมาณเจ็ดนาทีหรือแปดนาทีนะคะ เราก็จะมาเปิดดูกระทะของเรากันเขาก็จะเดือดขอบอย่างนี้นะคะ อันนี้เราใช้ไฟกลางนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ ถ้าเป็นเตาแก๊ส ก็ถ้าเป็นเตาแก๊สก็เปิดไฟประมาณไฟกลางนะคะ เนี่ยเขาก็จะเดือดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำงานกลับ กับหน้าเขาเอ่อหน้าเขาเอาชั้นล่าง ขึ้นมาไว้ด้านบนแล้วก็เอาด้านบนลงไปข้างล่างเพื่อที่จะให้เขาสุกทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเรามาทำการกลับกันเลยนะคะ วิธีกลับ วิธีกลับด้านก็คือ เราก็จะใช้กระทะอีกใบหนึ่งนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะทาน้ำมันให้ทั่ว ให้ทั่วกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พู่กันเนี่ย ทาน้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะ นี่ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ เค้กไข่ของเราติดก้นกระทะนะคะ ทาทาให้ทั่วกระทะนะคะ เมื่อเราทา น้ำมันลงไปทั่วแล้วนะคะ เราก็จะมากันทำการกลับ เราก็จะมาทำการกลับ จะฟั่มกระทะนี้ลงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะฟั่มใส่กันอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะฟั่มกระทะใบล่างนะคะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ นี่ค่ะเราก็จะได้ อีก ชั้นหนึ่งแล้วนะก็คือ ได้หน้าเค้กไข่ของเราเค้กมันฝรั่งของเราออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ นำอีกด้านล่างนะคะ ไปขึ้นวางบนไฟบนเตาอีกนะคะเพื่อที่จะให้ด้านล่างเขาสุกอีกด้านหนึ่งนะคะ
ปิดฝากระทะไว้เหมือนเดิมนะคะ
เมื่อเราปิดฝาทิ้งไว้ประมาณแปดนาทีนะคะ เราก็จะเปิดฝาดูว่า เขาสุกดีหรือยังนี่ค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะก็แสดงว่าสุกดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการอันนี้คือสุกแล้วเราจะทำการเอานำเค้กไข่มันฝรั่งของเรานะคะออกจากกระทะเลยนะคะ วิธีก็ง่ายๆค่ะใช้จาน ใช้จานวางลงไปบนกระทะอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับเอา จานที่วางอยู่บนกระทะเนี่ยลงไปด้านล่างค่ะ
อย่างนี้เลยนะคะ ปึ๊บ
นี่ค่ะ เราก็จะได้เค้กไข่มันฝรั่งออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เค้กไข่มันฝรั่งของเราหน้าตาออกมาอย่างนี้นะคะ สวยไหมคะ หน้าตาดูดีมากค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ตัด เดี๋ยวเราจะตัดดูนะคะ ว่าหน้าตาเขาออกมาอย่างไงนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาจะออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เค้กไข่ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ ใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะทานคู่กับผักสลัดนะคะ
จัดสลัดใส่คู่กันนะคะ ทานคู่กันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กไข่ เค้กไข่มันฝรั่งของเรา หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ทานคู่กับมันฝรั่ง นี่ค่ะ หน้าตาเขาก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ก็จะมีชีส มีเนื้อบดที่เราผัดสุกนะคะ แล้วก็จะมีไข่ผสมลงไปด้วยเนี่ยค่ะ หน้าตาเขาออกมาอย่างนี้นะคะ ทานคู่กับผักสลัดค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ อร่อยมาก นี่ค่ะ สวยงามค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราถ้าเราทานไม่เสร็จวันนี้นะคะ เราก็เก็บไปทานวันหลังได้นะคะ